สวัยดีสวัยดีเนาะอ่าและปัจจุบันนี้อยู่กับซักจันเองชาแนลแล้ววันนี้เป็นมื้อโอกาสดีเหมือนมือนม้อสันวันดีเนาะเพราะว่าใกล้จะฮอดปีใหมนะ่เนาะจันพาครอบครัวเนาะหรือว่าเอืนะ้อยเนาะพาน้องพาพ่อสวัสดีไนาเพราะสวัสดีเออลักการนี้แม่เนาะอ่า การนี้มูจันเองเนาะสาวโกโก้สาวคนนี้เซ็กซีห่หนะฮะและกับคนจะไท้ายก็คือเอื้อยของจันนั่นเองเนาะซื้อเจนนี่ซึ่งว่ามื้อนี้เฮามีโอกาสดีเนาะซึ่งว่าทางครอบครัวจันแล้วก็ทางครอบครัวแฟนของเอื้อยเนาะนั่นก็นคือเอิวมาพ่อปูแม่ยาน,นั่นเองเนาะภาษาลาวพากันไปกินข้าวยู่สั่งทองนั่นเองนะทุกคนซึ่งว่าเป็นเมืองที่เซโรไลซ์เนาะมันเป็นตู้บเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าไป เบิงกันดีกว่าว่าตูบนั้นมีอีอย่างแน่เพราะว่าเขาสิไปกินข้าวอยู่ฮันแล้วยังว่าพอยังจะไปเฮ็ดบุตรน้ำอีกเนาะกับครอบครัวเขาเดี๋ยวเป็นว่าไปกันเลยไปตอนนี้ก็ถือว่าฮอดวัดไต่แล้วนะทุกคน,นกเนาะแถว ทางที่เขาจะไปเนาะต้องไก่วัดไตแล้วก็สีใครเกาเลี้ยวเด้อก่อนจะหอดเมืองสังท้องแข็งเวยงจันทุกคนนี่กายสนามบินวัดไตเว้งขวามือของจันเลยบรรยากาศเนาะบอกได้เลยว่าเงียบเหงาอยู่เนาะสงสัยน่าจะคนแบบว่าเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อวันเสาร์แน่แล้วก็เป็นเมื่อแบบท้ายปีแน่คนก็จะแบบออกไปลินไปกินเนาะหรือว่าออกไปเที่ยวพาครอบครัวไปกินข้าวพาครอบครัวไปเที่ยวประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะที่นครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะทุกคนตอนนี้เนาะทุกคนเขาอยู่ไฟแดงเนาะสีใครแล้วนะทุกคนเนาะอันนี้วันนี้จว่าสามแยกเนาะไฟแดงสามแยกนะส,ยกสีใครนะทุกคนเนาะนี่เขาก็จะเลี้ยวซ้ายไปเนาะเพื่อเขาจะก่ายสามแยกสีไครแลวกเก้าเลี้ยวนะทุกคนเขากำลัง ขี่ไปก็สิมีฝุ่นน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันช่วงนี้ยมหนาวเนาะละอายความหนาวก็สิแบบพุ้งๆได้เนี่ยบอกบงาหนาวเออหยอกกันไปนะทุกคนเนาะโมมดน้วยอ่าไกด์จันทร์ฮอลล์ละทุกคนนี่ทางโค้งนี่เลยนี่บอกได้เลยว่า บรรยากาศคือ The b e a c เนาะ view, มีวิวมีภูมีน้ำผของนอะทุกคนเนะเาะจะเป็นทางคุ้งเมืองสังทงหรือว่าเป็นแลนด์มาร์กในการถ่ายรูปหรืออย่างต่างๆเนาะแต่ว่า,าต้องเป็นตอนบรยาานนนบรยากาศแรงๆนี่ทุกคนนี่บรรยากาศข้างทางเนาะทุกคนเนาะฮารอาหารก็จะอยูทั้งหน้าเนาะทุกคนเนาะ เรียกเอาเลยน้องทุกคนเนาะอ่าอยากใหสี่ขออนุญาตเป็นเลือกทานอาหารก่อนเนาะอ่าสี่นั่งมองได้นี่ทุกคนตอนนี้ก็ฮอนแล้วเนาะโดยวไอซเสียส่งเพิ่นกวกเข้าฮานอันนี้ฮานซื้อฮาน์ฮานน้องเนาะอาหารแซ่บอยูทีไอสุดยอดเหมือนบ่กน้องไผ่อยากมาก็สามารถมาได้เดี๋ยวเใาสี่อ่าลงไปนั่งยูทูปเนาะเขาขอเป็นตู่ไม่ใช่เลยได้บอกเด๋ยวเด๋ยวต่อโต๊ะเลยก็ได้เด๋ยว อ่านี่อู้บรรยากาศดีแฮงทุกคนแคมน้ำเนาะมือพักผ่อนมือพักผ่กอ,อนคำว่านางชิวๆเนาะดูแคมน้ำแบบนี้นี่บรรยากาศดีแฮงอู้ทายหุ้งงามได้นี่ฟังนี่อันนี้ก็จะคุณหญิงตูนเนาะ <c oughs> อะ ทุกคนอันนี้ก็อยู่อันนี้กล่งขันขามกับฟังไทยนะทุกคนเนาะจังหวัดหนองคายอำเภอสังคมนั่นเองนะทุกคนเนาะนีหม่องเขามาองนางนะทุกคนบรรยากาศคือดีแหงลมพัดวอยวอยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาสิท้าเป็นไม,ไม่ายาของเรื่อยข้าวเหนียว,ข,ว <ะ S 2> ข้าวเหนียวบอกข้าวเหนียวนี้แล้วอข้าวเหนียวอีเมลมาเป็นแอบแมนบ่าคนใดลืมกปที่โลกขาดวอได้ไม่อย่าง ขาดไปเป็นเบียเนาะเบียลาเป็นเบียคนจริงใจเออแ้วเขานี่เป็นคนเขาเป็นจังๆเดี๋ยวแบบมีน้องเนาะยังให้เริ่มมาฮับบรรยากาศนั้นนี่เนาะดุดนๆปีหนึ่งได้มากรก๊ดนได้ว่ากินแบบนี้เที่ยนึงนะทุกคนเนาะนี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเมนูอาหารนะทุกคนเขาได้สั่งไปแล้วมีแกงมีต้ม ต้มแซบแมันวเท่าอ่าอันนี้อ่าแม่ใน,น,นต้มส้มปลาน,น้ำแของนะทุกคนเดี๋ยวเขาทำอาหารมาก่อน,นะทุกคนนะเนาะนี่นี่อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวทางก่อนทางไอ้เขยนั่นเองนะทุกคนนี่เขาจะกำลังมาห่อตอนนี้ก็คือคบหน้าครบตาแล้วทุกคนอี๋ยงมากนก็คือกินก่อนเนาะ เข่าพัดเชื่อสื่อกันเสร็จนะน่นี่ทุกคนเดี๋ยวฮอร์จะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะเพราะว่ามี่อยากก็คือกินก่อนนะทุกคนเนาะคือหิวข้าวแล้วตอนนี้เป็นเวลาตอนนี้จักโมงละตอนนี้เป็นเวลา12โมง50แล้วทุกคน1เมง1โมงยังแล้วสมพอหิวข้าวเนาะแล้วขออนุญาตกินข้าวกันเด้อแปะเออตอนนี้ก็ถือว่าเกี้ยง เลับกบิดไปพวกมือให้รถเขามาทางนี่วันมันแมนแมยิ so, ้มอยู่วะแม่ยิ้มอยู่วะยิ้มอยู่วะแซบหลายบะแ่นี่แม่แซฟหลายเลยพอกับแซบหลายฮันนี่ฮัน คนซื้อหันน้องเนาะแมนบอกเลยน้องเนาะไว้หลังเข้ามานี่อาหารแซ่บอยู่แบบเพื่อนแฝบเนาะก็บรทุกอย่างอาหารแซ่บบรรทุกทุกอย่างสามารถจ้างรีวิวได้เอิ้นเอิ้นรีวิวได้เนาะฟรีนี่เนาะก็บรรยากาศโอ้ยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเด้เนาะงามแหงเนะทุกคนกับธรรมชาติ นี่คือลมลวงตลอดเลยเนาะทุกคนบรรยากาศดีแหง ตอนนี้เฮากินอิ่มเรียบร้อยละละดับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าใดแน่นข้อฮะง่ายง่ายเบาเนื้อบ่อโตบ่อใจเงินไปอยู่กี่ดีใจเงินเก่าอกเออจ่ายเงินเก่าเอาเงินใหม่เข้าทุกคนเนาะเพราะอิ่มอยู่เพราะอิ่มมุกสัดรูปเมาอยู่วะบ่อที่จริงคิดว่าเอคนดีแมนเข่าห้างั่ประมาณส แมนแมาแล้วแต่ว่าวันกี้นี่ฮานวันกี้นี่เฮาเบิดอยู่ที่เฮาสั่งเนาะหนึ่งก็คือมีป่าหนึ่งหมักนาวสองมีตับมักคูงโอ้ยหลายอย่างเบิดแค่หนึ่งล้านสองแสนห้าสิบอาหารแซ่บอีกเนาะทุกคนเนาะแซ่บบ่แม่ปีงไก่โอ้ยสุดยอดแม่ยังมามาหานนี่อีกหานนองนั่นเองเนาะทุกคนหรือว่าทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าทางออ่า ที่ขาบมาแล้วสามารถมาที่เมืองสังทองได้ซื้อฮานเพิ่นก็นคือฮ้าน้องนั่นเองเนอะทุกคนสามารถมาแวะได้ตอนนี้นอจันกําลังสิไปวัดตอหลังจากไปวัดเขาขอพรนอหรือว่าผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปจันจนจบเนาะเขามาหับพรเนะสิ่งดีนํากันเพราะว่าซีฮอตปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วเขาต้องได้แบบว่ามากับไหวเนาะเพื่อเป็นขาเอิ้นว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีในปีหน้าพัชร์ซาอ่าโอเคไป ก็ทลุกคนก็คือเขาจะมาแวะทำพอกม้านะทุกคนเนาะทางเข้าก็คือเป็นทางเมืองนั่นเองนะทุกคนนี่ทางกษสิปูด้วยทางแด่งน้อยนึงทางธรรมชาติทาธรรมชาติพอพืนจันพเกี่ยมจัดงานอัน ปาพอ่าแมันบอเพราะว่ามันเพราะว่ามันสวดมนต์ช่วงปีใหม่เออส่งปีใหม่อ่าก็คือศาสนาพุทธของเขาก็คือจะมาเคสสวดมนต์ข้ามเออสวดมนต์ข้ามปีนั่นเองเนามข้าชอ่าบวชแล้วนี่สิ่งที่มนี่ทานเขาเขาเรียวมาแต่คนละภาพเลย ทำโคกมาเดี๋ยวเขาสิมีการมากราบไหว้พระอาจารย์นะทุกคนอยู่ตรงนิงเออเขากะอาจจะนกอยู่ทางนอกนะทุกคนเนาะเพราะว่าใส่เครื่องมาแบบสุภาพโปหน่อยนึงอ่าหอนแล้วนะเข้าตายกรมการให้บ้านี้อันนี้คือโบราณกูมีแล้วเข้า แล้วสุดเรื่องทีพระพุทธ้าับเรือการสุขไห้แก่โยคเพื่การผูกพันได้เดี๋ยวขาชีได้ถาวายปัจจัยเนาะสวยวัดตามความที่หาอนั้น โอเคเนาะทุกคนคือเห็นไปเมื่อกี้นี้เมย์กะได้แพ้ปจัจจัยเนาะหนึ่งแสนเกียรติก,ะกะับครอบครัวทานเตียงทองศิลาลักษณ์พวกเขากะได้มากระชึกผู้ดีเพิ่นฟังเขาเอิญมา,มมาทำอ่า <ผม S 1> เพิ่น เพิ่งทำจังสอนอของพระพุทธเจ้<ว>จาจจนั่นเองเนาะเขาพูดดีเขาก็ได้ฟังทำน้อยนึงเพราะว่าเขาก็บอกดังก็ได้นะทุกคนเพราะวาน้ี้เนี่ยมันเพิ่นกำลังสอนเนาะทะให้แกคนที่ว่ามาบวชขาวบวชซีอยู่เนาะในตอนนี้เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วเชิงว่าจะมีคนถามคําถามกับเพิ่อนเนาะล่าย,ยัางว่าจะเป็นกิเลสบ่อหรือว่าการประเพิร์นพระธรรมแบบนี้เนาะบอกได้เลยว่า เขาเห็นแล้ว<อ>เขากรหู้สึกงวะหรือว่าเขาก็ได้ยินที่แบบว่าเออมันกระหู้สึกดีเนาะทุกคนเนาะ,ะสำหรับสำหรับมื้อนี้เนาะก็ถือว่ามีแต่สำนี้เนาะทุกคนได้พาไปกินข้าวเนาะยูทูบสั่งท้องแล้วก็ได้มาเห็ดบุญน,น้ำกันเนะาะหวังว่าคนที่ว่าเบิ่งคลิปจันแล้วเนาะ มังว่าคือชีถูกใจหรือว่าไผยอยากมีคอมเมนต์ใดๆหรือว่าอยากจะถามตัวใดเกี่ยวกับห่านบอ่อเกี่ยวกับวัดต่างๆเรอกอาก็สามารถคอมเมนต์จันได้ที่คลิปนั่นเองเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะไผที่ออกมาคลิปอย่าลืมกดไลค์กดอย่างแม่กดไลค์กดแชร์กดอย่างอีกกดติดตาลองกดอย่างอีกกดหัวใจมาใจนั่นรึไม่กดอย่างสับสเออพ่อบอกแม่ พอบอกแม่ว่ากดกดไลค์กดซับสไครต์ให้ลูกสาวในเดอให้ได้พานกดมาสิกรโอเคโอเคอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ซ่องจัดเองชแนลในเดอรสำหรับมื้อนี้ครอบครัวบายบายบ๊ายบายเน่บ๊ายบาย